โอ้ กินกาแฟก่อนรู้ขอกินกาแฟก่อนมาดู ตอนเช้าแป๊บเดียว กาแฟตอนเช้ามันสุดยอดจริงเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พบกับผม Mos Nopparat เดียวนะครับกับกายกับอะไร พูดผิดพูดถูกเอาใหม่สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผม Mos Nopparat นะครับวันนี้เป็นวัน แรกที่เราจะทำการปลูกถั่วงอกกัน ซึ่งนี่ก็เป็นเวลาประมาณ เก้าโมงที่ผมอัดคลิปนะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมได้ทำการเอาถั่วที่ผมแช่จากคลิปที่แล้วใช่ไหมเอาลงถังไปแล้ว เดี๋ยวผมจะมีภาพ insert นะครับดูแบบ insert เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูย้อนหลังนะครับว่าผมทำอะไรไปบ้างไป เอาละครับหลังจากที่เรานำถั่วนะครับลงไปในถังแล้วแล้วก็รดน้ำเป็นหนึ่งรอบแล้วนะครับประมาณห้านาทีนะครับคราวนี้ผมก็ปล่อยให้เขาเซตตัวไปเรื่อย นะครับ ป่านนี้ก็คงมี มีรากเลิกงอกแล้วมั้งอะไรเงี้ยครับอันนี้ต่อมาวิธีที่สองไม่ใช่วิธีที่สองขั้นตอนที่สองขั้นที่สองคราวนี้ก็คือพอเราลดน้ำเอ่อล็อตแรกไปแล้วนะครับผ่านไปสักชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งเราก็ต้องมาเติมเอ่ออะไรวะนึกก่อนนึกก่อนที่ลุงแกสอนมานึกก่อนนึกก่อนอ๋อเติมฮอร์โมนนะครับในการเอ่อ เหมือนกับแบบทำให้รากเขาแข็งแรงขึ้นนะครับในการปลูก ก็เดี๋ยวเรามาเติมกันโดยเฉลี่ยเนี่ยเอ่อสูตรก็คือหนึ่งซีซี หนึ่งซีซีที่เราดูดจากฮอร์โมนเนี่ย ต่อน้ำหนึ่งลิตรเป็นไงความจำแม่น เกือบไม่รอดเกือบเกือบดึงไม่ทันเดี๋ยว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  เทน้ำลงไป นะต่อด้วย ฮอร์โมนใส่ลงไป แล้วก็ใช้ช้อนคนหน่อยเพื่อให้มันเข้ากัน นะ ตอนนี้นะครับเราก็ทำเตรียมปุ๋ยเรียบร้อยแล้วตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตรงระเบียงผมเนี่ยผมก็ได้เลื่อนกระมังนะ ออกมาแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องลดเราต้องลดปุ๋ยออกไปไม่ใช่ปุ๋ยออกไปเราต้องลดฮอร์โมนหรือปุ๋ยเนี่ยลงไปในถังที่เราปลูกถั่วงอกไว้นะครับ แล้วก็เพื่อให้พอเราลดไปปุ๊บน้ำฮอร์โมนมันก็จะลงถั่วใช่ไหมลงถั่วเสร็จปุ๊บมันก็จะไหลลงออกข้างนอกนะครับโดยที่มันจะได้ไม่ต้องเปื้อนน้ำเราเพราะน้ำเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ในการลดถั่วเพื่อล้างฮอร์โมนล้างลดน้ำอะไรเงี้ยในรอบต่อไปได้และถึงจากนั้นเราค่อยเปลี่ยนนะ เป็นไง มา เดี๋ยวมาทำกัน ไหนดูถั่วสิ เป็นไงเพื่อนๆเห็นปะ เนี่ย มันเริ่มแบบว่า ปีรากปีอะไรมาแล้วนะเพื่อนๆ นะ เอาละครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราลดฮอร์โมนไปแล้ว ผ่านมาแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่านะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาทำการลดน้ำเข้าไปใหม่ ลดน้ำถั่วเข้าไปใหม่ประมาณห้านาทีนะครับ เพื่อทำการ เอ่อ รดน้ำถั่วด้วย แล้วก็ล้างฮอร์โมนที่เรา เอ่อ ได้ทำการเทเติมลงไปให้กับถั่วของเรานะครับ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ตอนนี้นะครับ ระบบ timer ของเราก็ได้ตัดสัญญาณนะครับ เพื่อให้ปั๊มน้ำทำงานแล้วนะครับ หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงกว่านะครับ หลังจากที่เราลดฮอร์โมนไปนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นระบบน้ำที่ตัว timer มันได้ทำงานนะครับ นี่ครับ เราก็ทำการลดน้ำไปประมาณห้านาทีนะเพื่อนๆ แล้วก็ปล่อยมันไป ตอนนี้ก็ระบบก็ได้ทำการตัดน้ำลดไปเรียบร้อยนะเพื่อนๆ นะ โอเคฮะ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยครับ มันก็จะลดวนๆอย่างเงี้ย ทุกๆสองชั่วโมง ลดวนไปวนไปวนไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถั่ววันแรกเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็คือเข้าสู่เช้าของวันที่สองแล้วนะครับ กับการปลูกถั่วงอก ผมได้พูดไว้ก่อนนั้นแล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวจะพามาดูถั่วงอกในหนึ่งวันนะครับ ว่าตอนนี้มันเติบโตไปถึงไหนแล้วนะครับ มาเดี๋ยวพาไปดูกัน นี่นะครับ มาดูหน่อยว่าถั่วงอกหนึ่งวันเป็นไง โอ้ โอ้เพื่อนๆมันขาวเต็มเลย ไหนเดี๋ยวผมขอขอหยิบก่อน นี่ นี่เพื่อนๆดู มันเป็นถั่วงอกแล้ว นะ เนี่ยครับ ถ้าเพื่อนสังเกตไม่รู้ในในกล้องมันจะเห็นมันนะ มันจะเห็นเป็นเนินๆนะครับ แสดงว่ามันดันมันจะแบบข้างล่างค่อยๆโตแล้วก็ดันๆมันออกมาแล้ว อ่า แรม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 ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวมาดู timer นะครับว่าอีกกี่นาทีรดน้ำ มองไม่เห็น <laughs> อีกสิบเจ็ดนาที โอ้ใช้ได้ใช้ได้ นะครับก็ถือว่าแบบเออมันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นนะเพื่อนๆถั่วงอกที่แบบว่าปลูกตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็อัดทำถ่ายไม่ใช่ถุย ตั้งแต่ถ่ายทำเมื่อวันที่แล้วใช่ไหมครับถ่ายวิดีโอเก็บไว้บางช่วงบางตอนเนี่ยเพื่อให้มาเพื่อนๆมาดูนะครับ เออมันก็เป็นรูปเป็นร่างนะแล้วเดี๋ยวพอเข้าสัก วันที่สาม สี่เดี๋ยวผมจะอัดคลิปใหม่นะครับแล้วก็มาดูกันว่ามันเติบโตไปถึงไหนแล้ว แล้วในช่วงวันที่หนึ่ง สอง สามนะครับระบบการทำงานที่ว่า ในการเปลี่ยนน้ำเติมฮอร์โมนอะไรเงี้ย ก็จะวนอย่างเงี้ยประมาณ สามถึงสี่ วันพอเข้าสักวันที่สี่นะครับก็จะเริ่ม เอ่อเปลี่ยนเป็นรดน้ำเหมือนเดียวละนะครับแล้วก็ปล่อยให้มันแบบลดไปเรื่อยพอเข้าวันที่ห้าแล้วก็มาดูอีกทีว่า ผลจะเป็นยังไง ข้างบนจะสวยหรือข้างหน้ามันจะมีเน่าไหมอะไรเงี้ยต้องรอดูครับนะผมเองก็ตื่นเต้นโอเคครับแล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวสักวันที่สี่ สี่ สามหรือสี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำอีกทีแล้วก็อัดคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีเนาะและเดี๋ยวช่วงนี้ก็รันไปก่อนโอเคฮะมาเร็วเคมเร็วเหมือนเดิมไปละบ๊ายบาย